โอม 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 โอมมหาเวทมหามนตราเปิดมหาเฮงเปิดมหาดังเปิดมหารวยเฮงดังปัง รวย
ไม่ติดไม่ขัดไม่คล้องไม่คา โอมอุอะนะโมพุทธายะสะสุมัง
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยชัยยะมหาบารมีเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะมะปะทะจะภะกะสะมะเอามะอะอุโอ
สาธุโอมสาธุโอมสาธุโอม